พิพิธภัณฑ์เครื่องบิน เครื่องบินรบจ้ะ <laughs> อาบาสเตียนลองนั่งนั่งได้มั้ย พิพิธภัณฑ์ เครื่องบิน เครื่องบินรบ เครื่องบินรบของประเทศสวีเดน สมัย 80 ปีที่แล้วประมาณนี้ เฮ้ย เครื่องนี้ใหญ่ค่ะ Jättestor. Emin, vad heter för flygplan? Va?
Den heter väl... Ja, det är en tvåsitsig Viggen. Viggen är ju modellen.
อ๋อสองที่นั่ง
Det är samma varenda modell. De som är utomhus mycket på museet i Luleå är också Viggen.
อืม เอ้าน้องนั่งหยังครับ น้องเฮ็ดหยังครับ ได้ Aha, det här man kan köra, eller hur? อุ้ยสามารถขับได้ บังคับ <laughs> บังคับเครื่องบินครับ ให้แม่นั่งไหน แม่นั่งนี่เหรอ อือหือเก๋ ครับป้าเสียนระวังนะลุงเด้อ ครับ ระวังนะ อืม สงสัยหมองนี้เป็นที่ทิ้งระเบิดมาเนาะ อืม หนูระวังนะ อืม